เอาแล้วนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีไปกับนักรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายด้วยนะวันนี้กลับมาพบอีกครั้งนะครับกับเฮียบัฟเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองวันนี้เฮียบัฟมาแบบเฉพาะกิจนิดหนึ่งเพราะว่า เกมที่ทุกคนถามหาเนี่ยมีคนถามเฮียบัฟเยอะมากว่าเกมนี้มันหายไปไหนครับเฮียเกมนี้เมื่อไหร่จะกลับมาครับเฮียนี่วันนี้เขากลับมาแล้วนะครับกับ ราชาวานรในตำนานนะฮะหรือซุนหงอคงนั่นเองวันนี้เฮียเลยรีบเข้ามาอัดซะหน่อยแบบว่า ต้อนรับการกลับมาของราชาวานรซะหน่อย เอามาแบบว่า 5,000 เลยโอกาสพิเศษอย่างนี้แบบ รอต้อนรับหน่อยรอต้อนรับหน่อยวันนี้แต่ว่าเสียดายนะว่าเกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าแตกดีป่ะเดี๋ยวเฮียลองก่อนเลยดีกว่า เอาเป็น bet 60แล้วกัน ไปเลยไปแบบรวดเร็วเลยดูหน่อยดิว่ากลับมาอย่างนี้มันเฟี้ยวหรือเปล่ามาแล้ว30 บาท ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ กลับมาอย่างนี้ต้องแตกนะเนี่ยหงอคงเจ๊กๆอ่ะ มาหน่อยมาหน่อยเฮียแบบรีบเลยกลัวคนอื่นแซง90 บาทมาเว้ย มาอีก120เจ็ดเคได้อยู่นี่โอ้โหไม่มาไว้ตรงกลางเฮียยังจำไม่ได้นะว่าเกมนี้มันเป็นแบบไหนมันไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่า free spin ออกยากหรือเปล่า ถ้าออกง่ายนี่เฟี้ยวเลยแต่ว่า เกมมันเพิ่งกลับมามันก็ต้องแจกหน่อยหรือเปล่า ถ้าไม่แจกนี่เจ๊งเลยนะนี่210 บาทเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ ไปอีกไปอีกรอ free game อย่างเดียวนะ free game ได้ข่าวว่าโหดนี่ ได้ข่าวว่า free game ว่าโหดนี่ king แถวแรกมา king แถวแรกมา วาย150 บาทเยเคโคตรโหด เพราะหน้าหล่อนี่ใครวะเนี่ย หล่อจริงหล่อจริงพี่ชาย450 บาท รอ free game อย่างเดียวเลยรอ free game เฮียอยากเห็น free game อ่ะเฮียจำไม่ได้แล้ว free game มันเป็นยังไงอ่ะเฮียลืมไปแล้วอ่ะ10 king แถว3 king แถว3ตกมาไม่ตก king แถว3 king แถว3ไม่ตกเว้ย ไปแบบรวดเร็ววันนี้เฮียมาแบบรวดเร็วรวดเร็วเลย เห็นไงเห็นว่ามันมีไอ้นี่ไงเกมกลับมาไงเฮียเลยรีบกลับมาอัดเลยเนี่ยวันนี้จริงๆวันนี้เฮียกะจะพักผ่อนนะเนี่ย แต่เห็นเกมมันมาก็ต้องเอาซะหน่อย ไปเรื่อยๆ90 บาท เฮ้ย free game ยังไม่ออกเลยเว้ย หรือว่าเราต้องปรับ bet ขึ้นมา เดี๋ยวก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อนดีกว่า โอ้ยแม่ง scatter แม่งมาทีละสองทีละสอง มาทีเดียวสามไปเลยไม่ได้วะ24 บาท มาอีกมาอีกตัวแถว3กาน้ำกาน้ำ ไม่มาเอเค ไปอีกไปอีก ไปแบบรวดเร็วรวดเร็วเลยครับรวดเร็วเลยครับ เฉพาะกิจรวดเร็วรวดเร็วจะนอนแล้วเนี่ยพอเห็นว่าเกมมันกลับมาปุ๊บเฮียรีบกลับมาอัดเลยเนี่ย ไม่นอนไม่เนินแม่งแล้ว ดูหน่อยดิว่าได้ถอนหรือเปล่า จะได้ถอนจาก หงอคงที่จากหายเราไปนานหรือเปล่า โอ้ยหงอคงเจี๊ยกเจี๊ยก หมดไป1,000แล้วนะครับ free game ยังไม่มาเลยนะครับ ขอนั่งๆหน่อยดีโถ หายไปนานไม่แจกเลย150กาน้ำมา เกมนี้นี่เราต้องเหมือนเราจะต้องหวังกับ free spin อย่างเดียวเลยนะว่า free spin feature มันจะเด็ดดวงแค่ไหนเพราะว่า ข้างนอกนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะข้างนอกนี่ไม่ค่อยมี feature อะไรนะ ก็เหมือนเกมของค่ายนี้ทั่วๆไปก็คือ ไอเนี่ย คือแตกแล้วตกอ่ะแตกแล้วตกพูดงี้ดีกว่า ค่าย PG นะเฮียลืมบอก คิง100เอ้ย300เว้ย300เว้ย240ไป600แล้วเว้ย พ่อหน้าหล่อไม่มา พ่อหน้าหล่อไม่มา กลับมาขาดทุนอีก800ไปเรื่อยๆรอ free game อย่างเดียวรอ free game อย่างเดียวจังหวะนี้ รอ free game อย่างเดียวครับ ลายทางเราไม่มองนะเรามอง free game อย่างเดียวเลยนะ90ก็ได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่แปลว่าอะไรได้อยู่แปลว่าไม่ได้10แถวแรกการน้ำแถว3โอ้ยกระบองหงอคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ย480เคสุดแถว ไป หา free spin ให้ได้เว้ยหา free spin ให้ได้เว้ย หา free spin ให้ได้เว้ย10แถว3มาไหม10แถว3ไอ้น้ำเต้าน้ำเต้า เห็นแล้วอยากเล่นน้ำเต้าปูปลาเลยเว้ย ไปโอ้โหไม่มาไม่มาโอ้โหมาทีละ2ไม่มานิ่งยังนิ่งอยู่99 บาทโห99นำโชคเลยสาธุ99ครับผม มาดิมาหน่อยดิ มาหน่อยดิวันนี้โดนหวยแดกไปแล้วโดนสล็อตแดกนี่ไม่ไหวนะ540 บาทครับ24 บาท โอ้ย มาไหม อุตส่าห์วายมาแต่คิวปะโท ยังไง นิ่ง วายมาแตกตัวแต่จิ๊ดจ้อยปะโท ไปเรื่อย ไปเรื่อยโหโคตรเร็วเอ้ยมาแล้ว free game มาแล้ว เหมือนเราซื้อ free spin ไปที่ 2,600 บาทนะ หมุน8ครั้ง หมุน8ครั้งโอ้โหกระบอง3ท่อนยาวเลยยาวเลยกระบองยาวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไอ้หงอ ไอ้หงอไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไปคูณ2เพิ่มมาคูณ2แล้วก็นิ่งไอ้ลิงไอ้ลิง10แถว2มา10แถว2มา โอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะอุ้ยคูณ3โอ้โหทั้งหน้าจอแต่แม่งเสือกมาเร็วไปหน่อยเสือกมาตอนคูณ3 คูณ4แล้วไม่ไหมไม่มาโอ้ย แตกพ่ายไหมเนี่ยวันนี้แตกพ่ายไหมเนี่ยคูณ5แล้ว คูณ5แล้วคูณ6แล้ว คูณ6มาแล้วคูณ7มา ต่อคูณ7มาคูณ7มาแล้ว คูณ7มาแล้วครับผมคูณ8คูณ8ไม่ยังไม่มา กำไรเว้ย 2,500 กำไรแล้วกำไร700แล้วเหลือหมุนอีก3ทีเว้ย2ทีสุดท้าย ยังไงยังไง คูณ8คูณ9วะ คูณ9 10แถว2วายมาคูณ9แล้วคูณ10ต่อไปต่อไป คูณ10คูณ11โอ้ 7,800เย็ดเก้ หมื่นแตกหมื่นโอ้โหไอ้ลิงสุดยอด สุดยอดเลยลูกพี่สุดยอดเลยแต่ 9,200เย็ดเก้เกมใหม่ของจริงกำไร10,000แล้วครับ เอาเข้ามา10,000เอามา 5,000 ตอนนี้ 15,000 แล้ว 15,000 แล้วพอไม่ยังไม่พอ10แถว2มาไหม10แถว2ท้อแถว1 10วายมาเย่คูณ12คูณ13ไหม คูณ13ไหมโคตรมันคูณ13คูณ14ไหมไอ้รอไอ้รอ โอ้โหเคพอแค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไร 3,300 กำไร 13,000อ่ะกำไร 13,000อ่ะเกมใหม่รีบเข้าไปเล่นเลยนะเว้ยนี่กำไร 15,000กำไรเอ้ยไม่ใช่แตก 15,000 แตก 15,000 แต่ว่าตอนนี้เราได้กำไร 13,000 นะเย็ดเคพอแค่นี้เลยดีกว่าเดี๋ยว แถมอีกทีนึงสุดยอดสุดยอดนะตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรแต่ว่าพอเข้า free spin เนี่ย ต้องบอกเลยว่าแม่งเจ๋งจริงยังไงวันนี้เฮียไปก่อนเฮียง่วงนอนแล้ว ได้กำไรมา 13,000 ชิวๆแล้วสวัสดีครับวัยรุ่นบ๊ายบายนะวันนี้เจอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็ add เข้ามาคุยกันได้เดี๋ยวเฮียลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือเฮียเล่นตอนตี 4 ตี 1:40นะ แล้วก็ add ไลน์เฮียเข้ามานะ @buf55 นะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันว่าเกมไหนแต่เฮียเล่นยังไงดีอะไรยังไงดีแล้วลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เฮียอยู่ในเว็บลูก้า289นะครับเหมือนเว็บเดิมที่เฮียชอบเล่นนะเจอกันครับผมคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม